สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสในวันที่ สามสิบ เมษายนโคจรจากราศีเมษภพปัตตนิย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพมรณะ ซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากเพราะการที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะ ทำให้ความลำบากยุ่งยากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากศัตรูคู่แข่งหมดสิ้นไป ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดาวที่โคจรในจักรราศีมีทิศทางที่ดีให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทั้งด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรัก จะมีช่วงปลายปีที่ชะลอตัวลงบ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นปี ดาวที่โคจรในจักรราศีช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร สำหรับด้านการเงินช่วงกลางปีเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงเดือนพฤษภาคมดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริ ช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะทำให้ภพอริไม่สามารถได้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลดีให้ด้านการเงินเดือนนี้เป็นอย่างมากช่วงนี้ด้านการหาเงินและการลงทุนด้านธุรกิจการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะดีอย่างมากๆธุรกิจด้านการหมุนเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ศัตรูคู่แข่งด้านการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆนับว่าเดือนพฤษภาคมด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมษสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเล็งลัคนาช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินต่างๆยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง เดือนนี้ถ้าได้ลงทุนร่วมกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม จะประสบผลสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง เดือนนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอย่างหลายรูปแบบ รายได้ด้านการเงินอาจจะสับสนวุ่นวายอยู่บ้าง ดังนั้นควรระมัดระวังควบคุมด้านการเงินให้ดี ก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากครับ สำหรับเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ วันที่ สิบสาม กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเป็นคู่สมพล ช่วงนี้จะโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่จากด้านมรดกพินัยกรรม และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ ระยะนี้การลงทุนด้านธุรกิจการเงิน ควรร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคน ทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตร ดังนั้นการลงทุนร่วมกับผู้อื่น จะเป็นการดีอย่างมากครับ สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวจันทร์ ระยะช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม การงานยังจัดอยู่ในขั้นดีอย่างต่อเนื่อง และเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นตามลำดับ โอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูง มักจะมีอยู่อย่างเสมอๆ ตลอดสี่เดือนนี้ ระยะกลางปี การงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดช่วงเดือนพฤษภาคม คือวันที่สิบถึงวันที่สิบหกพฤษภาคม ช่วงที่ไม่ดีไม่ควรลงทุนหรือการริเริ่มการงาน คือวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคม ทั้งนี้เพราะสองสามวันนี้ ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดเดือนมิถุนายน คือระหว่างวันที่หกมิถุนายนถึงวันที่สิบสองมิถุนายน จะลงทุนด้านธุรกิจการงานหรือการริเริ่มการงานใช้ช่วงนี้ครับ สำหรับช่วงที่ไม่ดีเดือนมิถุนายน คือระหว่างวันที่สิบสามมิถุนายนถึงวันที่สิบหกมิถุนายน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนหรือการริเริ่มการงาน สำหรับช่วงที่ดีที่สุดเดือนกรกฎาคม คือวันที่สี่ถึงวันที่เก้ากรกฎาคม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเดือนนี้ครับ สำหรับช่วงที่ไม่ดีของเดือนกรกฎาคม คือช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบสามกรกฎาคม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ดี ควรหลีกเลี่ยงการลงทุน หรือริเริ่มด้านการงาน สำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนสิงหาคม คือวันที่หนึ่งถึงวันที่หกสิงหาคม ใช้ช่วงนี้ลงทุนหรือเริ่มธุรกิจการงานครับ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่หนึ่งเดือนกันยายนถึงวันที่สิบเก้าเดือนตุลาคม ช่วงนี้ด้านการงานเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านใดมักจะประสบผลสำเร็จดังหวังอยู่เสมอๆทั้งนี้เพราะดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าว ช่วงวันที่สิบเก้าตุลาคมผ่านเดือนพฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านธุรกิจการงานยังทรงตัวอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะชะลอตัวลงและอยู่ในทิศทางที่มีแนวโน้มจะต่ำลงเพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจโคจรสถิตภพกรรมะส่งผลให้ด้านการงานพลอยมีปัญหาตามไปด้วยช่วงสองเดือนครึ่งปลายปีระยะวันที่สิบเก้าตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม การลงทุนด้านธุรกิจต่างๆจะชะลอตัวลง ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนครับ สรุปด้านการงานช่วงปลายปีก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร สำหรับช่วงต้นปีกลางปีและช่วงปลายปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ระยะช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอริภพปัตตนิและภพมรณะ ช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอริ มีดาวพุธเจ้าเรือนวินาศอยู่ร่วมเรือนส่งผลให้ดาวแห่งคู่ครองความรักยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านชีวิตรักอย่างต่อเนื่อง ช่วงวันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักในช่วงนี้ครับ จะเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความสุขและอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ถ้าคนที่ได้พบเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆระยะวันที่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตร ระยะนี้อยู่ห่างไกลกันไว้บ้างก็ดีครับเพราะดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีคู่ครองคนรักอาจมีการเจ็บป่วยหรืออาจต้องเหินห่างจากกันอยู่บ้างช่วงนี้ควรรักษาอารมณ์ต่อกันไว้ให้ดีสำหรับเรื่องร้ายๆด้านคู่ครองความรักถ้ามีเกิดขึ้นความเสียหายมักจะตกแก่ผู้อื่นเพราะดาวแห่งคู่ครองความรักเป็นพระเกษตรนับว่าดาวแห่งคู่ครองความรักยังให้ผลดีด้านการเป็นดาวราชาโชคอยู่บ้างครับ สำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับสรุปด้านคู่ครองความรักระยะกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอาทิตย์สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิและภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดและเป็นดาวอุจจาภิมุขซึ่งให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากช่วงนี้จะมีโชคลาภที่มาจากมิตรสหายคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนำมาให้อยู่เสมอๆทั้งโชคลาภด้านชื่อเสียงเกียรติยศและผลงาน ระยะช่วงโคจรสถิตภพมรณะโชคลาภก็ยังมีอยู่อย่างไม่ขาดและจะมีโชคใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรมอีกทั้งโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องช่วงหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ระยะนี้ด้านโชคลาภจะดีอย่างมากๆเพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและดาวมหาจักร ระยะนี้จะมีโชคลาภทั้งด้านการเงินและด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดส่งผลให้ด้านการเงินและด้านการงานที่อยู่ในสภาวะและทิศทางที่มีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงดีขึ้นและทรงตัวอยู่ได้ สำหรับด้านโชคลาภใหญ่จะมีในช่วงนี้ครับสรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ